เนื่องด้วยสถานการณ์ต่างๆระหว่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของความขัดแย้งที่อิหร่านแล้วก็อิสราเอลนะคะย่อมมีผลที่จะขยายวงกว้างออกไปนะคะแล้วก็ส่งผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคมนะคะแล้วก็ยังไม่มีกรอบระยะเวลาที่แน่นอนว่าจะจบเมื่อไหร่อย่างไรนะคะก็จะส่งผลต่อการเจรจาของหลายๆประเทศต่อนโยบาย reciprocal tariff ด้วยนะคะของสหรัฐอเมริกา ตอนแรกที่กำหนดไว้ เก้าสิบ วันนะคะในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะซึ่งฝ่ายไทยนะคะเริ่มเจรจาแล้วหนึ่งรอบนะคะกับคณะทำงานของ ยู เอส ที อาร์ ค่ะก็อันนี้มีการเจรจาไปแล้วเรียบร้อยหนึ่งรอบนะคะเดี๋ยวทางทางก็คงจะมีการแถลงเพิ่มเติมนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะสถานการณ์ดังกล่าวค่ะย่อมส่งผลกระทบนะคะต่อเศรษฐกิจของโลกแล้วก็รวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปริมาณและราคาพลังงานนะคะการเงินการคมนาคมการท่องเที่ยวนะคะที่จะส่งผลต่อเศรษฐกิจค่ะแล้วก็ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนค่ะรวมถึงสถานการณ์ชายแดนกัมพูชาค่ะที่ได้สั่งการให้คณะรัฐมนตรีทุกท่านนะคะร่วมกันติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็เตรียมหามาตรการรองรับค่ะเพื่อที่จะให้กระทบกระเทือนพี่น้องประชาชนน้อยที่สุดนะคะแล้วก็ขอยืนยันอีกครั้งนะคะว่าสถานการณ์เช่นนี้เนี่ยเสถียรภาพของรัฐบาลสำคัญมากๆแล้วก็ความสามัคคีของคนในประเทศนะคะสำคัญมากค่ะ ก็ดังนั้นนะคะดิฉันมีการขอให้รัฐมนตรีทุกท่านนะคะทำงานใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อจะสร้างความมั่นใจแล้วก็แก้ไขปัญหาอย่างทันทันการนะคะแล้วก็มี ข้อสำคัญนะคะที่รัฐบาลให้ความสำคัญนะคะด้านแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของภัยคุกคามของความมั่นคงของชาตินะคะโดยเฉพาะอาชญากรรมข้ามประเทศนะคะ transnational crime นะคะแล้วก็ตามรายงานของ ยู เอ็น โอ ดี ซี ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาของชายแดนไทยกัมพูชานะคะได้สั่งการให้ทุกฝ่ายต้องทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการค่ะ แล้วก็ขอย้ำนะคะว่ารัฐบาลนะคะไม่มีนโยบายในการตอบโต้การเปิดปิดด่านชายแดนนะคะเพื่อที่จะหวังผลทางการเมืองนะคะแต่ได้คำนึงถึงผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนค่ะแล้วก็ประเทศชาติเป็นสำคัญโดยได้เตรียมมาตรการต่างๆในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน บริเวณชายแดนไว้อย่างครบถ้วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ที่ส่งผลกระทบในเรื่องของสินค้าเกษตรด้วยนะคะเมื่อกี้ในห้องก็มีการสั่ง รัฐมนตรีของพาณิชย์ด้วยนะคะว่าจะสามารถทำยังไงได้บ้างจริงๆแล้วมีมาตรการรองรับอยู่แล้วจากทางภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐด้วยนะคะแต่ก็จะไปย้ำอีกทีว่า สิ่งที่มารายงานนั้นถึงพี่น้องประชาชนจริงหรือไม่นะคะก็ได้ย้ำอีกทีเพราะว่าก็ไม่อยากให้เกิดผลกระทบค่ะ ในด้านของความมั่นคงแล้วก็ของพลังงานนะคะกระทรวงพลังงานก็กำหนดให้กำหนดมาตรการการรับมือสำหรับพลังงานสำรองนะคะแล้วก็มาตรการการช่วยเหลือประชาชนหากมีภาวะของการขาดแคลนหรือว่ามีหรือว่าพวกราคาพลังงานที่มีราคาสูงขึ้นนะคะอันนี้ก็ให้หามาตรการมารองรับไว้ค่ะ เรื่องที่สามก็จะเป็นเรื่องของปัญหาด้านเศรษฐกิจการเงินนะคะแล้วก็การแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชนค่ะให้ทางกระทรวงการคลังนะคะกำหนดมาตรการแล้วก็เป้าหมายที่ชัดเจนค่ะที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและก็ภาคธุรกิจในทุกระดับค่ะโดยเฉพาะการกระตุ้นเศรษฐกิจรากหญ้าของประเทศค่ะ ส่วนเรื่องของราคาพืชผลนะคะอย่างเมื่อกี้ก็คือจะให้กระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรนะคะเร่งหามาตรการแก้ไขปัญหาโดยด่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเรื่องของราคาข้าวนะคะที่ต้องเร่งสนับสนุนแล้วก็สรุปมาตรการเยียวยาแก่เกษตรกรนะคะให้แล้วเสร็จโดยเร็วค่ะแล้วก็เรื่องของการลักลอบนำเข้าสินค้าเถื่อนจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่จะส่งผลกระทบทำให้ราคาพืชผลราคาเกษตรของสินค้าในบ้านเราเนี่ยเกิดราคาตกต่ำนะคะอันนี้ก็ต้องสกรีนเรื่องนี้ให้ให้ชัดเจนค่ะ เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของปัญหายาเสพติดค่ะให้กระทรวงกลาโหมนะคะบูรณาการทำงานระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจทุกจังหวัดนะคะกำหนดมาตรการที่เป็นรูปธรรมให้มีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นค่ะขยายผลต่อเนื่องจากมาตรการ Seal Stop Safe นะคะที่เริ่มทำกันมาแล้วค่ะ เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของปัญหาการท่องเที่ยวค่ะให้กระทรวงท่องเที่ยวนะคะเร่งปรับมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะพร้อมที่จะเน้นย้ำนะคะมาตรการรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ เรื่องที่เจ็ดค่ะเป็นเรื่องของ ราคาค่าแรงขั้นต่ำนะคะก็ให้กระทรวงแรงงานค่ะเร่งนำมาตรการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำพิจารณาเร่งด่วนนะคะเพื่อจะให้ทันการขึ้นค่าแรงในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ค่ะเชิญคำถามค่ะ
การปรับคณะรัฐมนตรีตอนนี้มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
ลงตัวค่ะลงตัวดีค่ะไม่มีอะไรก็ได้คุยกับหัวหน้าพรรค ทุกๆคนแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการส่งชื่อ นะคะเข้าเข้าตรวจสอบคุณสมบัติค่ะถ้าเมื่อเรียบร้อยแล้วค่อยเอ่อมีการทูลเกล้าต่อไปค่ะ
ทูลเกล้าได้ประมาณเมื่อไหร่คะ
เอ่อก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าต้องรอก่อนว่า ส่งกลับมาเมื่อไหร่เพราะว่าเราเราส่งไปบ้างแล้วด้วยนะคะในเรื่องของการส่งชื่อไปตรวจคุณสมบัติค่ะ
ปัญหาของรวมไทยสร้างชาตินี่จบหรือยังครับ
อะไรนะคะ
ปัญหาของพรรครวมใจสร้าง
จบแล้วค่ะไม่มีอะไรค่ะ
แล้วมันมีข่าวรู้ว่าคุณพีระพันธุ์มากดดันให้นายกลาออกนี่
โอ้ไม่จริงค่ะ
ข้อเท็จจริง
<laughs> ไม่จริงเลยค่ะไม่มีการกดดันใดๆเกิดขึ้นเลยค่ะแล้วก็ได้ได้คุยกันปกติเลยค่ะแล้วก็วันนั้นที่มีรูปออกไปที่โรสวูดนะคะก็ได้คุยกันเรียบร้อยนะคะแล้วก็พรรคร่วมจริงๆแล้วเอ่อให้การสนับสนุนอย่างมากนะคะแล้วก็ให้กำลังใจด้วยค่ะเพราะฉะนั้นจริงผ่านไปได้ด้วยดีเลยค่ะ
นอกจากพรรคร่วมวันนี้แล้วครับ ยังจะมีเสียงจากใครมาเติมให้รัฐบาลเข้มแข็งกว่าเดิมไหมครับ
เอ่อตอนนี้เสียงของพรรคร่วมเราเราเราโอเคอยู่ยังแข็งแรงอยู่นะคะ
ท่านนายกคะในส่วนของกลาโหมมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งไหมคะ
เดี๋ยวไว้ final เราบอกอีกทีนะคะขออนุญาตยังไม่เปิดเผยชื่อใดๆทั้งสิ้นค่ะ
นายกมีความมีความคิดที่จะควบกลาโหมอีกไหมคะท่านนายกจะควบกลาโหม
ในในสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เนี่ย
ไม่ควบแน่นอนค่ะ
ในสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เนี่ยท่านนายกในส่วนของกระทรวงกลาโหมเนี่ยท่านนายกยึ หลักอะไรกับการวางคนที่จะเข้าไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยค่ะ
จริงแล้วเนี่ยทุกกระทรวงนะคะเราเราเราต้องรับให้พร้อมเพราะว่าจริงๆมันไม่ไม่ใช่เกิดขึ้นกับกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งนะคะทุกอันต้องบอกเราต้องช่วยกันอย่างบูรณาการเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แน่นอนค่ะก็ต้องเป็นคนที่สามารถ ดูแลเรื่องนี้ได้อยู่แล้วนะคะทุกวันนี้มีรัฐมนตรีช่วยแล้วก็รัฐมนตรีกลาโหมอยู่ตรงนี้อยู่แล้วข้างๆนี่นะคะเป็นรองนายกด้วยจริงทำงานกันอย่างแข็งขันมากๆบวกกับกองทัพด้วยที่เราอย่างเช่นของ ตรงตรงชายแดนเนี่ยเราก็มอบอำนาจให้กับกองทัพนะคะเพื่อจะดูหน้างานในการบริหารจัดการนะคะแล้วก็ให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลทุกอย่างก็ราบรื่นดีค่ะ ทำไมวันนี้ทุกคนสนใจกระทรวงกลาโหมเป็นพิเศษ
เพราะว่ากระทรวงความมั่นคงกับสถานการณ์ของท่านนายกค่ะท่านนายกค่ะแล้วอาทิตย์หน้าเหมือนศาลรัฐธรรมนูญเขาจะมีการรับหรือไม่รับคดีเรื่องที่เรื่องคลิปเสียงนายกและอาจจะมีการหยุดยุติปฏิบัติหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวมีการประเมินเรื่องนี้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะจริงๆก็เราก็ประเมินเรื่องนี้นะคะแต่ว่าก็ถ้าเอ่อต้องต้องสนับสนุนในเรื่องของข้อมูลหรืออย่างไรก็ก็ก็พร้อมนะคะในการที่จะให้ข้อมูลแล้วก็ชี้แจงเพราะว่าจริงๆอย่างคลิปเสียงที่หลุดออกมานั้นก็ขอยืนยันว่าก็เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วผู้นำแต่ละประเทศก็ใช้เจรจากันอยู่แล้วก็จะเห็นได้ชัดค่ะว่าในคลิปเสียงจริงๆแล้วตัวดิฉันเองก็ไม่ได้ได้อะไรนะคะแล้วดิฉันก็ไม่ได้ทำให้ประเทศไทยเสียอะไรนะคะเพราะฉะนั้นจุดนี้นี่คือจุดที่ เป็นการคุยกันซึ่งก็ทราบอยู่แล้วว่าไม่ควรจะเปิดเผยในคลิปที่มันเป็นการสนทนาแบบส่วนตัวนะคะซึ่งก็ดิฉันก็พร้อมที่จะยืนยันแล้วก็พร้อมที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอธิบายเล่าทุกเหตุการณ์อยู่แล้วถ้ามีการต้องอธิบายนะคะ
จะพูดยังไงกับประชาชนส่วนหนึ่ง
ขอบคุณมากนะคะ
จะพูดยังไงกับประชาชนส่วนหนึ่งที่เขายังไม่เข้าใจแล้วก็มีกระแสที่จะให้ลาออกอย่างเดียวเลยอ่ะ
เชิญแถลงข่าวที่